สามสิบปีสามสิบปีไม่กับมันเออ ลูกมามุยติดเลย
นี่เป็นนะฮะอดีตยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ
មាន
เอาฝากช่องไหมฝากช่องไหม
นะ
ฝากช่องไหม
เออฝากช่องด้วยครับเออช่องมาไก่กับข้าวครับ YouTube ไม่ต้องไปดูหรอกเจ๊งแล้ว
อ้าว
ฝากช่องเออฝากช่องยูนีชูวาด้วยนะคะเออยูยูนีชูวาสาวหน้ากลมคนน่ารัก
อาจารย์เจ้า เอ็นไอ้เจ้ายายไม่เมีย
สวัสดีครับ แฟนๆนะครับ คนไม่ร้อยเรื่องนะครับ ก็เป็น YouTube นะฮะอีกคลิปหนึ่งที่เราไม่ได้ลงมาเนิ่นนานแล้วนะครับ วันนี้ก็ลงประเพณีการกวนข้าวทิพย์นะครับ นี่ก็เป็นนะฮะคุณยายที่ ตรวจงานนะครับพูดกันง่ายๆในตรวจงานนะ แกจะต้องเดินทุกๆหนึ่งนาทีนะเช็คว่าเตาไหน นะครับพร้อมที่จะใส่นมนะใส่ข้าวแล้วก็ใส่ สรรพสิ่งอะไรที่ที่ต้องใส่ครับท่านนะนี่ครับคุณยายจะคอยเช็คนะฮะเดินดูตลอดนะครับ
คิว ซี ป่ะ
คิว ซี นะนี่ คิว ซี ตรวจงานนะครับ อันไหนผ่านไม่ผ่านนี่ยายสามารถนะฮะ แค่เดินผ่านเนี่ยยายรู้เลยนะครับ ประสบการณ์ยายบอสเนี่ยโอ้ ยายเห็นตั้งแต่ตัวเด็กๆนะครับตัวเล็กๆนะ จนทุกวันนี้เจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะครับก็ นี่ครับ มันจะมีจังหวะนะฮะจังหวะการใส่ เอ่อใส่ถั่วนะครับใส่เม็ดงานะ จะใส่ช่วงไหนนะครับ ยายก็จะเดินดูแล้วก็จะคอยบอกนะครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานนะครับคอยใส่นี่ครับพนักงานคอยใส่นะนี่
พอละพอดิพอดิ พอครับ
นี่เห็นไหมครับ ยายจะคอยกำกับนะว่าเตานี้ต้องสามป๋องสี่ป๋องนะ นี่เห็นไหมครับ นี่เป็นนมข้นหวานนะนมข้นหวาน
ที่เจาะก็ไม่มี
แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ
ตามมีตามเกิดเนี่ย
นี่คือสีสันของข้าวทิพย์นะเพื่อนนะมันมันยังไม่เสร็จนะครับ มันต้องคอยใส่ นะครับวัตถุดิบ material ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะไม้ที่ใช้กวนนะก็จะเป็นต้นอ้อยนะครับที่จะคัดลำตรงๆนะลำที่ใหญ่ๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ท่านดูเรื่อยๆนะครับว่า นะครับคือ
สวัสดีค่ะ
การกวนข้าวทิพย์นะครับ
ไม้ไม้ไม้
ต้องใช้เวลาในการกวนนะฮะเตาหนึ่งนี่เป็นวันๆนะครับ
ถอดรองเท้าอธิษฐานด้วยก่อนที่จะกวน ก็นี่ไงคะครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่ใช่กวน
ยี่สิบสามสิบปีครั้งแรก
กัน แป๊บเดียวนะเพื่อนนะ กวนกันเป็นวันสองวันนะครับกว่าจะเป็น ข้าวทิพย์นะฮะให้ นะเราต้องเอาไปถวายเทวดาก่อนนะครับข้าวทิพย์นี่ตามหลักนะครับโบราณกาลนะครับ แล้วก็ พอเทวดา นะครับ กินดื่มหรือฉันแล้วก
ก็รุณาลืมตาโตโตทำตาโตโต
จะแล้วก็จะให้นะมนุษย์โลกนะครับได้รับประทานต่อหลังจากนั้นนะครับ นะครับ เตาเนี่ยก็มีการเอ่อ เส้นเตานะเพื่อนนะดูนะครับ นี่มีหมากมีพลูนะครับนี่มีดอกไม้นะครับ เพราะว่าเป็นการเส้นไฟนะบูชาไฟนะครับ โอเค
ไหวไหม